ตอนนี้ทุกคนอยู่ในเกมเอาชีวิตรอดในโรงพยาบาลร้างนะผู้ที่เอาตัวรอดได้เป็นคนสุดท้ายจะได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท เกมในวันนี้
อะไร
เฮ้ย เฮ้ย เอาไปเก็บ
พี่พี่มาแตะหนูค่ะ
นี่คุณใครเนี่ย
อ่าผมหมาวาน
อ๋อหมาวาน
หมาวาน
หมาวานหมาวานโอ้นี่คุณ
ท็อปสยามครับท็อปสยามครับ
พี่หลอมตั้งแต่ตอนเด็กแล้วโดนต่อยเพราะหน้าตาเนี่ยนะครับ
ท็อปสยามอ๋อแถวอยู่อยู่แถวสยาม
ใช่ครับอยู่แถวสยามครับบางทีก็ไลฟ์สดแถวทวีราช
ล่าสุดเขาไลฟ์สดเหยียดหนู
เฮ้ยนี่คุณชอบเหยียดคนอื่นนะเดี๋ยวเจอขอสพเขาพูดติดหนวดแล้วมันพูดไม่ชัดเข้าใจไหมเออเนี่ยพ่อแม่คุณรู้เนี่ยพ่อแม่คุณจะเสียใจขนาดไหน
พ่อก็เสียใจพ่อพ่อก็เป็น
ไอ้นี่มันลากโซ่ไหมเฮ้ยไอโชว์สโลอ่า
ดีใจดีใจทำไง
โคตรช้าอันนี้
เจมุ่ง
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 โอ้ย
ลุยลุยลูกเดียว
เจหญิงไม่ได้พุ่งเข้าใส่นะ
บอแมนเจมุ่ง
ฮะ
เจหมิ่น
โอ้ยอ่ะฮะ
ผมชื่อเจ
เจเจตลิน
เจเจกีน
เจเจกีนอ่าเจเจกีน
จะคุยผมต้อง donate ด้วยเนี่ย
โอ้ต้อง donate เหรอ
ยี่สิบคุยได้
โอ้ donate ยี่สิบคุยได้
คุยได้
งูอะไรบินได้
งูมีปีก
งูวิเศษนกอะไรบินได้
นกวิเศษ
นกมันบินได้อยู่แล้ว
กูไปทำอะไรพวกมึงได้หนาวะไอ้เหี้ย
ลุงเลลุงเลนี่ลุงเลเอาหนู
หนูบาร์บี้
บาร์บี้
อยากกินไก่อยากกินไก่ไก่
อยากอยากกินไก่ เฮ้ยเฮ้ยการการต้องออกไปดิการต้องออกไปดิเฮ้ยไกลเลยกันเลย
อันนี้อันนี้
หลบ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 ตาอีฉันค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณคุณนี่มีมีเงินเยอะอยู่แล้วคุณรวยอยู่แล้วคุณมารายการด้วยเหรอคุณนี่คือ
พิมพ์ไม้พายค่ะ
พิมพ์ไม่พายฮะพิมพ์ไม่พายเอาเท้าลาน้ำให้ผู้เล่นตกลงกันก่อนให้จับกลุ่มกันกลุ่มละสี่คนสองกลุ่มอ่ะคุยกันใครจะอยู่กลุ่มไหน
ลุงอยู่กับชาวโซเชียลวันนี้ว่ะเขาฉลาด
อ่าไอ้ไอ้นี่ฉลาด
ใช่
อย่าง
โง่ไงโง่
ผมอยู่กับพี่ท็อปพี่ท็อปสยามเอง
เฮ้ยไอ้ชอบ
กูอยู่อีนี่ก็ได้วะ
อยู่ทีมคนหล่อยังไงก็ชนะ
ตอนนี้ทุกคนได้สองกลุ่มสองกลุ่มแล้วกันแล้วนะอันนี้พี่ถือว่าเป็นกลุ่ม A นะอันนี้ถือว่าเป็นกลุ่ม B นะ เกมที่หนึ่งเก มเลขเสี่ยงตายเกมนี้จะคัดคนออกสองคนโดยฝั่งรุกจะเป็นคนเลือกให้อีกฝั่งหนึ่งออกโดยถ้าสมมติเลือกตัวเลขถูกว่าอีกฝั่งยืนอยู่เลขไหนจะถูกโหวตออกสลับกันเล่นทีละฝั่งฝั่งฝั่ง A หรือฝั่ง B จะเลือกเล่นก่อนครับขอตัวแทนฝั่งยิ่งฉุบครับชนะเลือกชนะเลือกว่าจะเล่นก่อน หรือเล่นหลัง ชิงชิงชุบชุบชุบ
รู้แล้วชนะ
เล่นก่อนหรือเล่นหลัง
เล่นก่อนแล้ว
เล่นก่อน
อ่าเล่นก่อน โอเค
บอกแค่ว่าลูกออกไป
ผู้เล่นหนึ่งคนจากทีม A จะถูกกำจัดคุณเลือกเบอร์อะไร
อ้าวให้เท่เลือกให้ให้ไอโชว์สโลเลือก
อ่าคุณ
Can you speak Thai? Can you speak Thai?
อ่านิดหน่อย
นะ
A little bit bro.
Look not.
ดูอีน็อต เก๋ พูดอย่างนอก บักเท่เป็นคนเลือกเด้อคอยบอกเกี่ยว
โอ้ไอ้ไรไอ้ไร
ไอโชว์สปีดไลท์ไออย่างไรไอไร
อ่า you like number seven นะ
No
พูดดัง
No What the
โอ้พี่โทรมา โอ้ โอ้ พี่บี้โทรพลัง
โอเคอ่าผมผมให้คุณเลือกผมจะไม่พูดแล้ว
อ่ะเปลี่ยนอีกรอบ
ผมให้คุณเลือกเอาฝั่งนั้นให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้เปลี่ยน เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้แล้วแต่คุณ พร้อมนะครับมา มาลุ้นกันผู้ที่อยู่หมายเลขนี้จะถูกกำจัด เอาผ้าลง รอด รอดฮะ ทีม A ครับอ่ะ
ตรงกลางดีไหมว่า
เดี๋ยวจะมีศูนย์ถึงสามนะที่เราจะต้องออกพร้อมกันแล้วเอาเราเอาผลรวมนั้นเลือกเลขนี้โอเคพร้อมไหม
พูดดังทำไม
หนึ่งสองสามอุ้ย
โอเค ฝั่งนู้นหยุดนะครับหยุดนะเลือกเลย โอเค หมายเลขที่เลือกนะครับนี่นะครับ มาถ้าพร้อมแล้วเปิดผ้าครับ
กูดกูดกูดไหน ไอ้ฉลาดไอ้ฉลาด
รอด
ตอนนี้เลยมีคนโดนแน่พูดเลย
เลือกครับ
หนึ่งเบอร์บูบี้
ให้ ให้บูบี้เลือกเลย
บาร์บี้ชื่ออะไรวะ
บาร์บี้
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 เลือก
บาร์บี้
บาร์บี้อยู่แล้ว
แล้วแต่เลยนะไม่ต้องพูดนะไม่ต้องพูดนะ
หมายเลขนี้นะครับ หยุดขยับนะครับหยุดขยับนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เปิดครับ
โดนโดนแล้วล่ะ
พิมพ์ไม่พายดูคำจานหมายเลขหนึ่ง
ผู้ใดย่างไก่เนาะบ้านนี้เนาะ
เลือกครับ
เราเป็นแผนเดิม
แผนเดิมครับ มันจะต้องมีคนยืน
จะต้องมี จะต้องมี
อ่าโอเคพร้อมนะครับ อุ้ย พร้อมแล้วจะตาย เปิดครับ
จะต้องมีจะต้องมี
มา โอเคครับเลือกครับอ่ะนี่อ่ะ เลือกนะพวกคุณ เลือกดีๆ เหลือน้อยมันจะเลือกยากนิดนึงเบอร์นี้นะโอเค พร้อมนะครับ
มีคนโดนนะ
ถ้าพร้อมแล้วเปิดผ้าครับ เจเจเกียร์ถูกกำจัด ไปกันต่อเกมที่สอง อามาทุกคนเกมที่สองนะเกมที่สองชื่อเกมว่าจำกันตาย ผมจะเปิดกระดานนี้ขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูสิบวินาทีถ้าพร้อมแล้วเปิดครับ ปิดครับ
วัน วัน วัน
ให้เขียนชื่ออวัยวะให้ได้เยอะที่สุดใครที่จำอวัยวะได้น้อยที่สุดตาย อย่าลอกกันนะอย่าลอกกันเด้อ อย่าลอก ได้กินข้าวผ่านรูปเนี่ย หมดเวลา หมดเวลา มา เปิดกระดาน อย่าเปลี่ยนนะฮะ ตับปอดสมองใจ มาสี่คะแนน ไอโชสโล มาม มาม
อันนี้ตามอันนี้ตามอันนี้ตาม
มามตามตาม อันนี้ตับ ม้าม ลบหนึ่งฮะลบหนึ่ง ไต ไต ไตมีไหมนี่
ไม่มีครับเอ้าอันนั้น
ไต อันนั้นไส้
ไส้ครับ
ไตลบหนึ่ง
อันนั้นคือปอดครับ
ไตปอดหรือไตวะเนี่ย
ปอดครับปอด
ปอดใช่ไหม
ไตเล็กกว่านี้พี่
หัวใจ เดี๋ยวดิ
หัวใจมีครับ
หัวใจเอาหนึ่ง ตับ
มีฮะ
หนึ่งลำไส้หนึ่งสามลบสองเอ้า ผิดลบผิดติดลบ ผิดติดลบหนึ่งคะแนน
ติดลบช่างมันติดหนวดก่อน
หัวใจ สมองปอดตับ ลูกตา ลำไส้เฮ้ยครบ
เก่งจังวะ
บาร์บี้ได้ไปหกคะแนน บาร์บี้เก่งมากบาร์บี้เก่งมาก
ปล่อยเกตคุณปล่อยเกต
ปล่อยเกตเลยเขาตอบถูกหมดอ่ะคุณเห็นห้าวๆอย่างนี้กินข้าวผ่านทูบนะครับ
ลุงไม่เกี่ยวนะลุงไม่เกี่ยวนะ
หัวใจ ปอด ไส้ ตับ
ไม่ไม่ผีผีผีตายตาย
สมองห้าคะแนน ลุงเล่
ไม่ได้ห่านอน
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
ตับ ไตลบหนึ่ง หัวใจ ลำไส้
ใช่กับกระเพาะพี่ยาว
กระเพาะกระเพาะไม่มีเลือกได้อย่างเดียวลบหนึ่ง เหลือหนึ่งคะแนน
วัด คิ้ว
ตับหัวใจ ปอดไส้พุงได้ได้ได้
ไส้พุงไม่มีไส้พุงไส้พุงไส้พุงไม่มีพุงไส้พุง
ว้าว
ให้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 เดี๋ยวเป็นไส้ให้ให้ให้ไส้ให้ ตาหนึ่ง ห้าคะแนน โอเคตอนนี้มีผู้ที่ได้คะแนนต่ำที่สุดสองคนคือไอโชสโลกับท็อปสยาม ผมจะคัดออกแค่คนเดียวผมจะให้คุณตอบหนึ่งครั้งอ่ะลบครับลบลบก่อน
ลบครับ
ลบไม่ดีฮะลบไม่ดีตกรอบนะครับ
เฮ้ยถึงจะลบดีแค่ไหนแต่ก็ไม่ได้ช่วยลืมนะฮะ
มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก
คำถามคือในรูปที่แล้วยา มีกี่เม็ดครับโอ้โห เฮ้ยตอบเร็วมากอย่าให้ลอกกันนะ ยามีกี่เม็ดฮะ นะขอดูดิอ่ะโอเคเอาซ่อนไว้ก่อนคุณตอบว่า ยามีกี่เม็ดครับ อ่า
เฮ้ย
สามเม็ดและสี่เม็ด และคุณว่ามันกี่เม็ดอะขยับออกมา three three four เออพร้อมแล้วเปิดครับ
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่เม็ดครับ
ชาโดชาโดอะไร
ไม่ใช่เงา
ชาโดชาโดอะไร
อ้าวอ้าวไอ้โจตโลถูกกำจัด เกมต่อไป เอาน้องๆเด็กๆเกมนี้เกมที่สามชื่อเกมตัวตายตัวแทน คุยกันแล้วตกลงกันเกมนี้จะต้องถูกโหวตออกหนึ่งคน ให้คุยกันครับว่าจะเอาใครออก
ผมไม่ชอบเกมแบบนี้ครับ
คุณได้กินข้าวผ่านทูบนะ อย่างนี้ หนุ่มนะหนุ่มนะรู้จักไหมหนุ่มนะ
ระดับท็อปสยามคือต้องเป็นตัวจริง
คุยกันเอง
ไม่เป็นตัวแทน
คุยกันเองไม่
ตัว
คุยกันเองคุยกันครับ
ได้คนออกไหม
ใครอ่ะ
ใช่ไหม เฮ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะกัน
มีที่เดียว
ที่เดียว
ที่เดียว
ที่เสียว
เฮ้ยพูดยากที่ไปเลย
เฮ้ยใช้ดวงเหรอ
มีวิธีเดียวฮะที่เราจะชนะไปด้วยกันได้ก็คือเอาพี่บี้บ้าพลังออก
ใจเย็นๆครับผม
น่าสนใจแล้วก็จะรอด เอ้า แต่ว่านะตามหลัก by fact เลยเนาะ คือคราวที่แล้วอ่ะเขาอยู่ด้วยกันเขาจะโจมตีทีมเรา
เอาไม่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 อยู่คนเดียว
ไม่ใช่
อยู่ด้วย
ใครอยากตายสองคนนั้นใครอยากตาย
ไม่เอาทีมผมตายไปสองคนละ
คนนั้นยอมตายคนนั้นรอด
อ่ะ ผม ผมไม่แฟร์แล้วตอนเนี้ยแต่ผมให้โอกาสพวกคุณเมื่อกี้คุณแพ้บอกยิงฉุบผมไปแล้วให้โอกาสวัดกันอีกทีนึง
เฮ้ยลุงเราเหรอ
แบบนี้ไม่ได้ดิเรามาในฐานะพวกเขารอดด้วยกันอ่ะอยู่ดีๆมาแย่งแม่งแยกทีมอะไร
พูดอะไรอ่ะ ไม่ได้ แต่เอาจริงๆนะคนนี้เขาตายแล้วรอบนึงเขาก็สมควรตายตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว
ก็ได้ไงต่อยิงฉุบกัน
โอ้ มันนี้ไม่สมเหตุสมผลเลย
ไอ้คุกกี้สนใจกัน
ได้หรือยัง
ยัง
ผมมีวิธีทางออกให้พวกคุณ เมื่อพวกคุณตกลงกันไม่ได้แจกกระดานคนละหนึ่งอัน
อะไรอีกเนี่ย
จงโหวต คู่ที่จะให้ออกจากเกม คนละหนึ่งชื่อ
สวยแล้วกูหวานล้อมมาเยอะด้วยโดนตัวเองเนี่ย
ไม่ผมไม่โหวตพี่ผมไม่โหวตใคร
โอเคถ้าพร้อมแล้ว เปิดป้ายชื่อครับ เฮ้ยเจมุ่ง
เฮ้ย
ท็อปสยามบาร์บี้
เจมุ่งเจมุ่ง
เจมุ่ง
แกไหนบอกว่าจะบ่นบาร์บี้ไงโอ้โหคนเหลี่ยมสมควรตาย
เฮ้ยเจมุ่ง ต่อไปเกมที่สี่ เกมเอาชีวิตรอด เกมเอาชีวิตรอดเกมที่สี่เกมหย่อนอวัยวะ จับคู่ทีมของตัวเองครับเลือกทีมของตัวเอง อ่า โอเค ลุงเลกับ หมาวานหมาวานนะครับอ่าบาร์บี้กับท็อปสยามอ่าโอเคครับเลือกโหลฮะคุณเลือกโหลเลย เลือกโหลที่อยู่
โหลเล็กดีกว่าโหลใหญ่อย่าไปเอา
อ่าโอเคเราเสียสละให้เขาเลือกก่อน
โอเคอ่ะอัญเชิญอวัยวะครับ
ได้เลยไม่ใช่ปัญหาเลย
อุ้ยอะไรอ่ะ อวัยวะเหมือนกัน
ให้แต่ละทีมหัดกันหย่อนอวัยวะครับใครที่น้ำล้นผู้กำจัด พวกคุณต้องแข่งกันเองครับทีมคุณเริ่มก่อนครับ
ไปพี่พี่แก่สุดอ่ะ
โอเค พี่หล่อสุดครับน้อง ไว้ก่อน เอาอันใหญ่ไปก่อนเลย
นี่หัวใจ
คิดดีๆแล้วพี่
โอ้ ทีมคุณครับ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ไม่ใช่ ครับ กระเด็นด้วยคุณเนี่ย ว้าววิได้เยอะอยู่
เท่ากันแล้วเนี่ย
ตับไปเลยตับไปเลย
ตับเลย
ตับไปเลยเชื่อพี่ใจ
พี่ท็อปตายแน่นอน
ใจยากพี่ท็อปใจยาก
หนูจะตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเชื่อพี่
จะไปเชื่อพวกเขาอยากตายหรือไง
ตามมาตราน้ำหนักตับหนักอยู่ที่ประมาณกี่เท่าไหร่นะ
ห้าร้อยมิลลิกรัม
ห้าร้อยมิลลิกรัมน้ำเหลืออยู่ประมาณห้าร้อยหกสิบมิลลิกรัม
ใช่
คิดยาก
อย่าไปเชื่อพวกเขา
บาร์บี้คิดยาก
ตับ
มันเรียนแล้วนะ
จริงจริงจริงไม่ล้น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 คำนวณแล้ว
งั้นพี่ลองหัวใจของพี่ก่อน
ได้พี่ใส่หัวใจตามใส่ตับไปเลย
ไม่เอาไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยง
เห็นไหมเยอะตับไม่ล้น
อ่ะ ตามคุณละ
เดี๋ยวเกมจะไม่ตื่นเต้น เมื่อกี้ตับไอ้เมื่อกี้หัวใจเดี๋ยวนี้ใส่หัวใจตามไปเลย
อ่ารอดูเลยนี่แม่งสุดยอด
ลุงเลฮะลุงเล อุ้ยอุ้ยเบาฮะกระเด็นถ้าน้ำพุ่งออกมาผมนับนะฮะ
เห็นไหมไม่ล้นยังไงก็ไม่ล้นครับ
ไม่ของพี่โหลใหญ่กว่า
โอ้ไม่แกะเอาเลย
พาคุณท็อปสยามนะฮะ
ตับดิแน่จริงตับดิแน่จริงตับดิเนี่ยแน่จริงตับพอดีจะเป็นอย่างนี้
พี่อย่าไปยอมเขาเขาทำ
อุ้ยมันหนักมากเลยนะ
พี่อย่าไปยอมเขาทำพี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวน้ำหนักไม่เกี่ยวในน้ำอันนี้อันนี้ปอดนี่ปอดนี่
ขอเบากว่าตับนิดนึง
อันนี้เป็นอะไร
กึ๋น
โอ้ยยังได้อีกเยอะ
อีกเยอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แหม
ได้ได้
จะเสร็จไหมเนี่ย
เล่น safe จังนะ
เราก็เหลี่ยมกันเอง
แล้วแต่คุณแล้วแต่คุณต้องปล่อยเข้าเข้าที่คุณถือมา โอ้ยอีกนาน
เดี๋ยวขอ
ประมาณหกหกโมงเย็นอ่ะ
ไม่ไม่
ปอดเลยปอดใหญ่จบเลย
เออ
มาพี่เดี๋ยวก่อนเราจะเข้ารอบไปด้วยกัน
ไม่มีทางไม่มีทางอันนี้แข่งกันอยู่นะเว้ย
ไม่
เกี่ยวนะเว้ยเฮ้ย
เกมนี้ตกรอบแค่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่เกมนั้นตกรอบฝั่งคนฝั่งคน
ทีมละคน ไอ้ คุณเอานิ้วเหรอ
แม่งแล้วเอานิ้วปลอมเนี่ยนะ
หนักนะไอ้หมอ
เบาเบา
เอ้ยคุณต้องระวังมันเอียงนิดนึงด้วยนะเนี่ยฝั่งเนี้ยมันเอียงด้านนี้
ใช่ใช่
อุ้ย ป่ะ
ชิ้นเล็กไม่ได้นะน่าเกลียด น้องเอาชิ้นอย่างใหญ่พี่เอาชิ้นนิดเดียวอะ
โอเค
ไม่ได้
ร้อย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 
ลอยอันนี้ลอย
เฮ้ยคุณจับแล้วอ่ะ
จริงเหรอวะ
คุณหรือว่าจะเปลี่ยน
เอาเป๋เลยทีนี้
ชิ้นเดียว
เป็นทั้งวันนะเนี่ย
อันนี้โดนอันนี้ลดลดแน่นอน
พี่รถรถรถจะพึ่งจะพึ่ง
นี่รอดอยู่
อีกนานก็จะปิ่ม
อะไรเมื่อกี้อะไร
เฮ้ยสองชิ้นเหรอ
อุ้ยอะไรเนี่ย
ไม่มีผมเลย
เชี่ยคนตาย
ตึงอันนี้ตึง น้ำตึงอยู่
อุ้ย
แน่
ผมแถมผมแถมของแบบนี้มันอยู่ที่ใจอยู่แล้ว
ไม่ได้อีกไกล ไปบาร์บี้
เฮ้ยนิ้ว
บาร์บี้ไม่อยากตกรอบบาร์บี้ไม่อยากตาย
อ่ะ
อันนี้ก็น่าเกลียดไหมเนี่ย
ไม่ครับไม่ครับมันเป็นสิทธิ์ของคุณไม่เป็นไร
อุ้ยรอด
โอ้ยไม่ได้
ได้
ได้
ได้ได้
มันยังตึงอยู่
ได้
เฮ้ย เฮ้ยเตรียมตัวเตรียมตัว
อ่ะผมให้คุณเลือกให้ผมดีกว่า
นี่ผมแฟร์เอาหัวใจดวงน้อยพอ
ไหนไหนไหนอุ้ยก็ไม่บอก
เฮ้ยน้อยไปหรือเปล่า
อุ้ยอันนี้ก็เสี่ยงครับผมพูดเลย
โอ้ยไก่ ดูนี้ดิ
ตรงไหน
ไหลออกอ่ะโดน
อันนี้อันนี้มือ
ไม่ไม่คุณไม่ทำอย่างนั้นไง
ไม่ใช่
อ้าว
กติกาของมือนะฮะ
คุณคุณไหลฮะ
ไม่อันนี้น้ำน้ำไอ้นี่
ไม่คุณทำทางน้ำออกหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณมาดูดีๆคุณมาดูดี
อย่าเห็นไหมฮะเห็นไหมเห็น
ๆอ่ะคุณดูกล้องก่อนไหมเพราะว่ามันเป็นน้ำที่มือนี่
ขอดู วี อาร์ ฮะ
รอดูเลยนะ
ขอดู วี อาร์ ฮะ โอเค ถือว่าน้ำจากมือฮะ
เฮ้ยรอดไปครับ
ผมผมแพ้ผมแพ้
รอดไป
เชิญครับบาร์บี้
โอ้มาไกลมากนะต้องเบาๆนะครับคุณบาร์บี้มันล้นแล้วนะฮะ
ตรงนิ้วหย่อนตรงนิ้วอ่ะได้อยู่พี่ว่าได้อยู่
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
อ้าว ปิมอ่ะ ปิมนะฮะคุณระวังนะฝั่งนี้ถ้าคุณทำจนสะเทือนอันนี้หกถือว่าตกรอบนะฮะ
ยังได้ครับเฮ้ย
ได้จริงเหรอ
ได้เนี่ยได้
อยู่แล้ว
อ่าไปครับ
เห็นไหมมันไม่ได้ผม
คุณท็อปสยาม
เห็นไหม
โอ้ย
ปล่อย
บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา
กูตาย คุณท็อปสยามถูกกำจัดนะครับ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
มาจับ
รอก่อนรอก่อนครับตาคุณครับ
ไม่ต้องพูด
เอออย่างนี้ไง
แมวเหรอแมวเหรอ
พี่เราจะขยับน้ำสั่น ได้อยู่พี่อันได้ยินเนี่ย
ไหนยังไงก็รอด
อ่าตาคุณครับ
ได้
ต้องหยิบสองอันแล้วพี่
มันยังไม่ทันปิดเลย
มันยังไม่นี่
ใช่สองอันไปเลย
อ่าตาคุณครับ
ท็อปสยามออกผมก็โอเคละ
เฮ้ยรอดฮะ ลุงเลตึงมากตอนเนี้ย ว้าว ว้าว ว้าว
ไหลตายแน่แม่ ไหลตายแน่แม่
ลุงเล ลุงเลถูกกำจัดฮะ ลุงเลกับท็อปสยามถูกกำจัด
กูแค้นกูแค้นไอ้เชี่ยมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอ้สัส
น้องๆช่วยโดเนทให้พี่หน่อยครับโอ้
เกมที่ห้าเกมจัดยาสั่งตาย
เอาเลย
ไอ้หมด ใส่มาแล้ว
ตอนทองยิ่งยง
เอาเอา โดนหมิ่น
เฮ้ยไอ้ท็อปสยาม ไอ้ท็อปสยามคุณหมิ่นประมาทนะผมตามสุดนะผมล่าสุดนะ
ซอยซอยน้องอุ้มหลีน้องอุ้มหลี
ข้ามไปเต้ยเหรอ กติกาคุณจะต้องหายาที่อยู่ในถังนี้ให้เจอที่จะรักษาอาการของผู้ป่วยให้ได้ผมจะให้สิทธิ์คุณหยิบออกมาแค่สิบชนิดเท่านั้นเพื่อรักษาอาการของผู้ป่วยท่านนี้ครับป่วยหนักมาก
โดนมาหลายเลยดิ
โดนอะไรมาคะเนี่ย
พอดีอะค่ะ ช่วงเนี้ย ทำงานหนักมากเลยแล้วแบบ
ใช้งานหนักที่นี่
มันแบบ นอนก็น้อยแบบ จะเป็นลมตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อ
เฮ้ย
มีหยดไหมเนี่ย
มันมันเหมือนจะเป็นแผลเป็นแผล
อ่ามีอาการอะไรอีกฮะ
เมื่อสองสามวันก่อนท้องเสียไป
อ๋อ
แต่ว่าแบบ ยังไม่หายนะแล้วอยู่ดีๆก็แบบมันแสบตรงท้องตรงหน้าอกอะค่ะมันแสบมากเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อยู่ดีๆก็มึนหัว
อ่าอ๋อโอเค อ่ะเอาไปเก็บเอาไปเก็บเลย
แต่งหน้าแต่เช้าเลยเนี่ย
เอาไปเก็บ
เมื่อกี้อาการเขาคือปวดหัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนของแห้งเลยแล้วก็จะจะจะเป็นอะไรครับจะเป็นจะเป็นจะเป็นปวดท้อง
ผมให้เวลาคุณหายาสองนาทีครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับเวลาเริ่มแล้วนะฮะ
หรือแล้วแต่มึง
โดดเด่นโดดไอ
ช่วยช่วยช่วยจับช่วยจับให้น้องฮะ
อันนี้ผมจับไว้ก่อนนะฮะรอรอไว้อ่านรอไว้อ่าน
มียาจริงไหมเนี่ย
ผ่านไปสิบห้าวินาที
ไม่เห็นมีบอกเลขเลย
อันนี้แกปวดหัวฮะ วิยาผมเยอะจังวะ ซุปเปอร์โท
ผ่านไปหนึ่งนาทีนะครับ
อุ้ยผมได้มาเยอะมากเลยว่ะ สี่ห้าหกเจ็ดอันก็บอก
อยู่ข้างล่างเยอะนะครับ เหลือเวลาสามสิบวินาทีครับ ลงไปก็ได้นะเดี๋ยวนะจับถังไว้
เฮ้ย หน้าจุ่มไป คือหน้าจุ่ม
อ่าผมน่าจะครบสิบตัวแล้ว ครับ ไม่ได้คิดนะ
สิบวินาทีเลือกเอาแค่สิบอันนะฮะแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลาครับ มาวางยาที่พวกคุณได้เลือกมาครับ
อ่าคุณอ้าปากผมจะวางยา
ว้าย นะฮะ เฮ้ย ยาที่จะทำอะไร
อันนี้เป็น ยูเนมดอน
อ่านี่เป็นดอน
อันนี้รักษาอาการปวดฟันได้
โอ้
ผมนะเขาน่าจะปวดฟันไม่น่าไม่น่าจะใช่ร้อนใน
อันนี้
อันนี้ผงคาร์บอนเอาเขาบอกปวดท้องนิดหน่อย
อ๋อ
ปวดท้องนิดหน่อยต้องมีคาร์บอนช่วยเพื่อ ถ่ายเนี่ย
นี่
อันนี้ไอรักษาขาเขาเขาเดินมาเยอะกว่าจะมาถึงปั๊บปวดขาคุณจะให้ผมแถไปกี่นะคุณบอกผมเลย
อ่ะอย่างคุณนะคุณหยิบอะไรมาบ้างคุณหยิบอะไรมา
หนูรู้อะไร
ฮะ
รู้ว่าผงเกลือแร่ช่วยได้
อ่า
แล้วที่เหลือ หนูไม่รู้เลยค่ะ
ไอ้หมอ
โอเคมาดูนะแต่ละคนถูกอะไรบ้างผมขอดูเฉลยเมื่อเขามีอาการคุณเห็นไหมคุณมีปวดปวดแสบปวดร้อนที่หน้าอก
ใช่ปวดหัว
อ่าคุณมียาลดกรดไหมฮะ
ลดกรด
มียาลดกรดไหมฮะ อ่าไม่มีนะฮะแต่ละคนไม่มียาลดกรดนะฮะต่อมาเขามีอาการท้องเสียคุณจำได้ไหมคุณมีท้องเสีย
อ่อนเพลีย
อ่าท้องเสียอ่อนเพลียอ้าวได้ครับได้ครับคนละหนึ่งคะแนนครับต่อไปฮะแก้ร้อนใน
อ้าว
ไตรโนโลนแก้ร้อนในฮะมีไหมฮะ
เอา
เฮ้ยเอามีกันทั้งคู่ฮะ
ไตรโนโลน
โตโนไล
เฮ้ยต่อไปฮะวิงเวียน
วิเวียนโตมอน
วิงเวียน
นี่ซาร่านี่ช่วยได้
ฟูนาซิลีนฮะฟูนาซิลีนฟูนาซิลีน
อันนี้หรือเปล่าคะ
ฟูนาซิลีนอันนี้เขียนผิดเฉยๆนะฟูนาซิลีนฮะนะครับเอาอันนี้ได้อันนี้คุณอะไรฮะซาร่าแก้ปวดนะฮะไม่ได้นะฮะ
ก็ยายผมบอกให้กินอ่ะ
เป็นไรกินซาร่าไว้ก่อน
โอเคฮะสรุปว่าคุณบาร์บี้ได้ไปสามตัวยานะฮะหมาวาน ได้ไปสองตัวยานะครับ และผู้ชนะของเรานะวันนี้นะได้แก่น้องบาร์บี้ นะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะเกมเอาชีวิตรอดในวันนี้นะครับบาร์บี้เป็นผู้ชนะไป
ก่อนจะจุดผมผมขออย่างหนึ่งได้ปะคุณพูดหน้ากล้องหน่อยเตรียมตัวโดดเด่นโดดไอ
โดดเด่นโดดไอไอ้อาโดดเนโด
ใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ย
ถูกคำจาน แล้วเจอกันอยากไปเอาตัวรอดที่ไหนอยากให้ใครมาให้คอมเมนต์บอกใต้คลิปเลยลาไปก่อนบ๊ายบายว้าว